ก๊อกก๊อกก๊อก เอ๊ะ เสียงใครเคาะประตู แอด รีบเปิดออกดู อ๋อ เด็กๆน่ารักนั่นเอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูจินตนาทัดเทียม อีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การสื่อสาร เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้ไปกับคุณครูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ ความหมาย ของการสื่อสารนะคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าการสื่อสารหมายถึงอะไร ไหนใครตอบคุณครูได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ การสื่อสาร นั่นหมายถึงการพูดคุย ติดต่อซึ่งกันและกัน ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะ ซึ่งจะมีผู้ส่งสารเป็นผู้ส่งข้อมูลข่าวสารให้กับผู้รับสาร นะคะ ค่ะ คราวนี้เด็กๆมารู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า เขาใช้อะไรในการสื่อสารกันบ้างคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่าเรามาดูกันค่ะ จดหมาย วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ หนังสือพิมพ์ และคอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับจดหมาย เด็กๆรู้จักคำว่าจดหมายไหมคะ จดหมายคืออะไรคะ ค่ะ จดหมายก็คือเป็นการสื่อสารอีกทางหนึ่ง เป็นการสื่อสารโดยการเขียนข้อความต่างๆ ลงไปในกระดาษ และก็พับใส่ซองจดหมาย จากนั้นก็จะนำไปส่งให้ผู้รับที่ตู้ไปรษณีย์ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการสื่อสารด้วยวิทยุ เด็กๆเคยเห็นวิทยุไหมคะ ไหนบ้านใครมีวิทยุบ้างคะ ค่ะ วิทยุเป็นเครื่องมือสื่อสาร ในสมัยก่อนๆ และก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ เราใช้วิทยุในการฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงต่างๆ ทั้งเสียงข่าวสารหรือเสียงเพลงก็ได้นะคะ และต่อมาก็จะเป็นการสื่อสารโดยโทรทัศน์ หรือทีวีนั่นเอง เด็กๆคะ บ้านใครมีทีวีบ้างคะ ค่ะ ทีวีเป็นเครื่องมือสื่อสารอีกชนิดหนึ่ง ที่เราสามารถดูได้ทั้งภาพ และฟังได้ทั้งเสียงใช่ไหมคะ ค่ะ และต่อมาก็จะเป็นการสื่อสารด้วยโทรศัพท์ อ่าโทรศัพท์นี้ จะเป็นการสื่อสารด้วยการพูดคุยผ่านเครื่องโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์ก็จะมีที่ประจำอยู่ที่บ้านจะเป็นโทรศัพท์ที่มีสาย นะ และก็มีโทรศัพท์แบบมือถือซึ่งโทรศัพท์มือถือก็จะมีหลายๆรูปแบบเราสามารถนำโทรศัพท์มือถือนี้ติดตัวไปได้ทุกที่นะคะซึ่งปัจจุบันผู้คนก็จะนิยมใช้โทรศัพท์มือถือกันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆค่ะเด็กๆคะพอพูดถึงเรื่องการสื่อสารด้วยโทรศัพท์แล้วคุณครูจินตนาก็อยากจะฝากเด็กๆด้วยนะคะว่าการใช้โทรศัพท์เวลาเด็กๆใช้มารยาทในการพูดคุยโทรศัพท์เด็กๆต้องทำยังไงคะ ค่ะเวลาเราพูดโทรศัพท์ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นยังไงคะ ไพเราะอ่อนหวานใช่ไหมคะแล้วก็มีหางเสียง ครับค่ะ และไม่พูดสอดแทรกเวลาที่มีผู้อื่นคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารในหลายๆรูปแบบไปแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆและให้เด็กๆว่าตามคุณครูนะคะ วิทยุสื่อสารโดยการฟัง จดหมายนั้นเขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ไว้พูดคุยถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพ ใส่เสียงชัดเจนไว้ดูไว้ฟัง อีกรอบนะคะเด็กๆวิทยุ สื่อสารโดยการฟัง จดหมายนั้นเขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ไว้พูดคุยถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพใส่เสียงชัดเจนไว้ดูไว้ฟัง เด็กๆอย่าลืมไปท่องกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย